เรามาต่อคำสุภาษิตกัน สวรรค์อยู่ในอก นครนายกขับตรงไป เอาหูไปนา เอานาฬิกาไปคืนด้วย เข้าตามตรอก ออกซอยไหน ไม่เห็นโลงศพ มาผิดศาลา เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายไปงานศพ คนเก่งมีอยู่มาก แต่คนหายากคือคนหาย ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ชี้ฟ้าเป็นพริก ใช่พริกชี้ฟ้าเลยไอ้สัตว์ วันก่อนครับทำไมครับ นัดเพื่อนมาเลี้ยงรุ่นมากันเพียบเลยครับ สนุกเลยไม่ได้เจอกันนาน มีคนหนึ่งตลอดงานมันไม่หุบปากเลย คุยตลอดว่างั้น มันฟันเหยิน นักร้องคนไหนไม่เข้าใจตลอดเวลา นักร้องคนไหนวะสิริพรทำไมงง เขามีแต่สิริพรอำไพพงษ์นักร้องคนไหนไม่ไปข้างหน้า นักร้องคนไหนวะ เดอะถอยนั่นมันเดอะทอย นักร้องคนไหนชอบเที่ยว นักร้องคนไหนวะ สิงโตนำเที่ยวเขามีแต่สิงโตนำโชคไอ้สัสแล้วนักร้องคนไหนน่ารักที่สุด นักร้องคนไหนวะ ดาเอ็นดูจัง เขามีแต่ดาอินโดฟิน เธอเธอ เมื่อคืนนี้ดูพระจันทร์ป่ะ ไม่อะทำไมเหรอ พระจันทร์สวยมาก เห็นแล้วนึกถึงหน้าเธอเลยอะเขาสวยเหมือนพระจันทร์ใช่ป่ะ เปล่า หน้าเธอเป็นหลุมเหมือนพระจันทร์เลยอะ เจ้ารู้อะไรไหม อะไร ว่ากันว่าโลกใบนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับคนอ่อนแอ ไม่เป็นไรข้านั่งก็ได้
What the fuck?
ดาราคนไหนเจอแล้วต้องไหว้ คนไหนวะ เต้ยเจริญพร สัตว์เขามีแต่เต้ยจรินพร หน้ามึงขึ้นเหมือนแอนเลยว่ะ แอนทองผสม แอนนิมอล เฮ้ย ปลาอะไรบินได้ ปลาอินทรีปลาพ่อมึงสิบินได้ แล้วมึงถามทำไม ดาวอะไรเสียงดัง ดาวอะไรวะ ดาวเคราะห์รถอะไรหมาร้อง รถอะไรวะ รถเก๋ง แล้วรถอะไรไก่ร้อง รถอะไร รถกุ๊กกุ๊ก
ไปเล่นตรงนู้นไป
ผักอะไรขี้ตกใจ ผักอะไรวะ โหระพา ต้นไม้อะไรเครียด ต้นอะไรวะ ต้นคิดมาก กูนี่เครียดเลย เธออะไรเสียงคุก เธออะไรวะ เธอ เธอจะเลือกตั้งตอนไหน จะอะไรเสียงคุก จะอะไรอีกวะ จะวอนขอให้ตายยังไงใจเธอคงไม่เลือกตั้ง พี่อะไรเสียงคุก อะไรอีก พี่จะเลือกตั้งตอนไหน ผมรอนาน อ้าวอะไรเสียงคุกมึงยังจะมีอีกเหรอ อ้าวเฮ้ย พี่จะเลือกตั้งตอนไหนว่ามา เราอะไรเสียงคุก เรา
จะทำตามสัญญา
In a million, my lucky strike.